หลังทำเลสิกเนี่ยชีวิตดีมาก มันชัดตั้งแต่วันสองวันแรกหลังทำเลย ไม่เจ็บเลยค่ะ ไม่น่ากลัวอย่างที่คิด สวัสดีค่ะ ชื่อจ๋านะคะ ทำเลสิกกับคุณหมอจินนะคะ ก็สายตาสั้น สามร้อย ค่ะ มาตั้งแต่อายุ สิบสอง ใส่แว่นมาตลอดสลับกับคอนแทคเลนส์มาเรื่อยๆเลยค่ะ ใช้ชีวิตลำบากกิจกรรมอะไรต่างๆ ก็ทุลักทุเล แว่นตกมั่งอะไรมั่ง บางทีก็หาแว่นไม่เจอค่ะ บางทีใส่คอนแทคไปต่างจังหวัดก็ต้องพกไปหลายอัน ทำให้ตาแดงเคืองตาด้วย ก็เลยตัดสินใจทำเลสิกค่ะ ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดเลยค่ะ คือก่อนทำเนี่ยรู้สึกกลัวกังวลนะคะ แต่พอเข้ารับการทำจริงๆอ่ะ คือเราได้รับการอธิบายขั้นตอนอย่างละเอียดจากทีมแพทย์ทำให้เรารู้สึกคลายกังวลลงเยอะเลยค่ะ ดีบอกได้เลยคำเดียวเลยว่าดีชีวิตดีขึ้นเยอะมาก มันชัดตั้งแต่วันสองวันแรกหลังทำเลยก็คือทำกิจวัตรประจำวันอะไรตามปกติ การดูแลตนเองหลังทำนะคะ ก็ไม่ยากเลย ตอนนอนครอบที่ครอบตา ตอนเช้าใส่แว่นกันแดดหยอดยาตามเวลานะคะ น้ำตาเทียมก็หยอดบ่อยๆ แล้วก็ช่วง หนึ่งถึงสอง อาทิตย์แรกเนี่ยก็คืออย่าโดนน้ำ นอกนั้นก็คือทำกิจวัตรประจำวันได้ตามปกติเลยค่ะ